แต่งตัวงามแค่ละเฮ้ ลูกมาถ่ายแล้วบอกลูกนะ ลูกมาถ่ายรูปให้เราบอก
บ่แล้วไม่มี มีแต่คนเดียว
<laughs> ถ่ายไว้
ล่างไป
ให้ถ่ายไว้ทุกสิ่งละ
ล่างไปเลยละ
ถ่ายไว้ลงคลิปไว้
ล่างมา
<laughs> เดี๋ยวให้ถ่ายถ่ายงามๆตั้งใจถ่ายงามๆก็
ไป ไปล่างมาเลย
อ๋อ
บ่ยังบ้านพันได้ใส่ยังบ่บ่ได้ใส่แต่คนช้ากานี้ใส่นี่ก่อนเดี๋ยวบ้านบ่มาเรียกง่ายหรอกเอ้า
คนบ้านเครื่องวัดใช่หรอ คนบ่เครื่องวัดเนี่ย
คนพันมาบ่แค่บ่เป็นอย่างเราไปใส่กันได้
ปีนี้แต่ละปีก็แค่ว่าไม่ได้เข้ากันครับปีที่แล้ว เขาไม่ได้ที่นะครับ ต้นเงินพ่อเดิมนะครับต้นเงิน รอเสาศาลานะครับเสาทางศาลานะครับทางบันไดนะครับ เขาไม่ได้ วันนี้มาพาลูกพาหลานเข้าวัด เขาไงครับ แต่วันนี้เป็นเมื่อวันอาทิตย์วันเสาร์พอดีนะครับเนาะ ลูกหลานเข้าวัดนะครับ พ่อแม่พี่น้อง เออแม่ว่านหยับเข้ามาให้นะครับเด้อหยับเข้ามาหาในให้นะ แล้วก็พี่ที่ว่างอยู่นะครับ สถานที่ว่างอยู่นะครับเด้อหยับเข้ามาแล้วหยับเข้ามา เดี๋ยวไปตามบันไดนะครับเพราะมันกว้างกว้างอยู่ปีนี้นะครับ เขาก็ยังมาพี่ครับมาพี่เลย อย่ามาพี่นะครับเด้อว่างๆอยู่ตรงกลางครับ เขาก็ได้นะหลังหลังเขาก็ได้ด้วย ก็ได้ มาทางนี้นะครับเด้อเขาก็ใหญ่มาทางนี้นะครับ จะไปนั่งทางว่างๆไหนกันครับ ว่างๆอยู่เยอะ
ของยายได้ตะแคง
แต่พอดีผมเปิดบ้านหรอ
ได้ปะ
มันหอกข้างในหมดเนี่ย
หอใหญ่ของยายค่ายฟากหมาท่าน
ว่าไปพุ่น
บ่แม่นหอเขาหอเขาฟากนั่นแหละ
ต้องเงินจะมีนะครับเด้อต้องเงิน
หอกข้างในแล้วไปใส่พุ่น
รอเสา
บ่แม่นหอเขาฟาก
ทางขึ้นสลาด้วยครับรอเสาบันไดนะครับ
ได้บ่ได้พอดี
ที่ส่วนก็ เรียบได้นะครับส่วนจะอยู่ทางด้าน ใส่บ้านนี่นะครับ มาประเด็นกับปีหนึ่งเจ็ดเดือนนะครับเนาะคนในไลน์พี่น้องออกมา